สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงของ Business Highlight ในวันนี้ศูนย์วิจัยกสิกรไทยขอนำเสนอมุมมองภาคธุรกิจในเรื่องธุรกิจกระท่อมครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยได้ทำการปลดล็อกกระท่อมออกจากบัญชียาเสพติดประเภทที่ ห้า ก่อให้เกิดกระแสความสนใจอย่างล้นหลามทั้งในกลุ่มผู้ผลิตและผู้บริโภค เพราะมีนัยยะว่าประชาชนจะสามารถปลูก ซื้อและขายกระท่อมกันได้อย่างเสรี โดยไม่ผิดกฎหมายครับ ในเชิงพาณิชย์ ธุรกิจกระท่อมมีกระแสตอบรับที่ดีมากๆในช่วงที่ผ่านมา และมีการขายกระท่อมอย่างคึกคักในหมู่ผู้ประกอบการรายย่อย โดยเฉพาะในรูปแบบของกระท่อมใบสด ซึ่งส่วนใหญ่มาจากจังหวัดทางภาคใต้ของประเทศไทยครับ ในปัจจุบัน ใบกระท่อมสดมีราคาที่ค่อนข้างสูง เฉลี่ยราว สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เนื่องจากว่ามีอัตราการปลูกที่ค่อนข้างจำกัด เพียงร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ของจำนวนครัวเรือนเกษตรกรในภาคใต้ แต่มีการคาดการณ์ว่าผลผลิตดังกล่าวน่าจะสามารถสร้างรายได้ให้เกษตรกรกระท่อมอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อไร่ ในช่วงที่เหลือของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ อย่างไรก็ตาม ตัวเลขนี้ยังไม่สามารถนำมาใช้เป็นเครื่องชี้วัด หรือสะท้อนความยั่งยืนทางการผลิตได้ครับ เพราะรายได้เกษตรกรยังขึ้นอยู่กับการตอบรับของอุตสาหกรรมกลางน้ำและปลายน้ำที่ใช้กระท่อมเป็นวัตถุดิบสำหรับผลิตภัณฑ์อาหาร เครื่องดื่มและยา ซึ่งน่าจะใช้เวลาอีกระยะหนึ่ง ก่อนที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาจะออกใบอนุญาตให้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากพืชกระท่อมภายในประเทศได้ครับ หากมีการออกใบอนุญาตได้ภายในปีนี้ ก็น่าจะเริ่มเห็นผลิตภัณฑ์กระท่อมจำหน่ายออกสู่ท้องตลาดมากขึ้น ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินว่าผลิตภัณฑ์ปลายน้ำของไทยที่ทำจากกระท่อม ที่ประกอบไปด้วยอาหาร Functional Food เครื่องดื่มชูกำลัง และสมุนไพร จะมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ร้อยละ หนึ่ง ถึง สามจุดหนึ่ง จัดว่าอยู่ในระดับของตลาดเฉพาะกลุ่มหรือ Niche Market ทำให้ผู้ประกอบการปลายน้ำอาจมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในการทำการตลาดอยู่พอสมควรครับ ในขณะเดียวกัน ผลิตภัณฑ์ปลายน้ำในต่างประเทศที่ประกอบไปด้วยยาแก้ปวด เครื่องสำอาง และเครื่องดื่มชูกำลังที่สกัดจากกระท่อม จะมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ร้อยละ สามจุดหก ถึง หกจุดสี่ ซึ่งมากกว่าฝั่งของประเทศไทยถึง สาม เท่าตัวครับ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยจึงมองว่าธุรกิจกระท่อมของไทยยังอยู่ในช่วงของการทดสอบตลาดอยู่ เกษตรกรใหม่ที่สนใจปลูกต้นกระท่อมควรวางแผนอย่างรอบคอบก่อนที่จะเริ่มลงทุน เพราะอาจจะต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนด้านอุปสงค์ในระยะข้างหน้า รวมไปถึงเงื่อนไขอื่นๆที่จำเป็นต้องพิจารณา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินลงทุนในการเริ่มปลูก เงินทุนหมุนเวียนระหว่างรอเก็บเกี่ยวผลผลิต ระยะเวลาคืนทุน หรือความเสี่ยงของราคาขายจริง ที่จะได้รับณวันที่ผลผลิตพร้อมขายครับ นอกจากนี้เกษตรกรกระท่อมยังต้องคำนึงถึงการทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้ากับผู้รับซื้อเพื่อประกันราคาไว้ก่อนด้วยครับ ท้ายที่สุดแล้ว การเติบโตของธุรกิจกระท่อมยังต้องอาศัยการสนับสนุนจากทางภาครัฐ เพื่อขับเคลื่อนและสร้างความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกรที่ต้องการปลูกกระท่อม ให้ความรู้ในการปลูกที่ถูกต้อง บริหารจัดการผลผลิตที่เหมาะสม เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาอุปทานส่วนเกิน หรือ oversupply และส่งเสริมการปลูกในพื้นที่ที่มีศักยภาพ โดยเฉพาะพื้นที่ในภาคใต้ รวมไปถึงแนวคิดการปลูกกระท่อมเพื่อแซมกับพืชอื่นในสวน ที่อาจจะมีความเสี่ยงน้อยกว่าการเลือกปลูกกระท่อมแบบเชิงเดี่ยวครับ ในระยะยาว ผู้ประกอบการปลายน้ำที่ใช้กระท่อมเป็นวัตถุดิบ ควรเร่งสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผลิตภัณฑ์ของตน หาฐานลูกค้าเฉพาะกลุ่มให้พบ และลดปริมาณค่าใช้จ่าย เพื่อที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ทั้งในเรื่องของราคาและคุณภาพในตลาดโลกครับ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องธุรกิจกระท่อม และเกร็ดสาระน่ารู้อื่นๆ ติดตามเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กสิกร รีเสิร์ช ดอท คอม และติดตามรับฟังกันได้ใหม่กับ Business Highlight ในครั้งต่อไปครับ